สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี ช่อง ชัย มวลชนด้วยนะครับ อี พี นี้ชัยนำเสนอเจ็ดเซียนนะครับ งวดประจำวันที่หนึ่งธันวาคมหกหก
เป็นความเชื่อส่วนบุคคล โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม คลิปวิดีโอนี้จัดทำขึ้นเพื่อช่วยรวบรวมข้อมูล เพื่อช่วยในการตัดสินใจในการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น เรารวบรวมข้อมูลจากความน่าจะเป็นของแต่ละสำนักต่างๆ เราไม่ได้หลอกหรือลวงให้ผู้อื่นเข้าใจผิด ไม่สนับสนุนการพนันและสิ่งผิดกฎหมาย แนวทางที่นำเสนอเป็นเพียงแนวทางตัวเลขเท่านั้น
ใบแรกนะครับ ใบนี้จะเป็นของอาจารย์เจ็ดเซียนครับ ให้สี่เก้าสองศูนย์หนึ่งมา ใบต่อไปครับ ใบนี้ให้ อ่า ศูนย์มานะครับ เอ้ย สองมาครับ ขอไป ต่อไปนะครับ เป็นของหลวงปู่ให้เด่นหนึ่งมากับเด่นสองนะครับ เด่นหนึ่งก็จะเป็น ศูนย์หนึ่ง เก้าหนึ่ง เด่นสองก็สี่สองเก้าสองนะครับ ไปต่อไปครับ เจ็ดเซียนนะครับ เจ็ดเซียนบนให้เด่นเก้า ต่อไปเป็นเจ็ดเซียนล่างให้เด่นศูนย์นะครับ แล้วก็ดวงวันนี้ให้เก้าสองศูนย์หนึ่งมา ไปต่อไปครับเป็น พารวยเก้าเก้านะครับ ให้ชุด เก้าศูนย์แปดมาครับ เป็นชุดบนเลขสวยนะครับ ส่วนกุหลาบแดงชุดล่างให้ หนึ่งศูนย์สองมาเป็นชุดเลขสวยนะครับ ต่อไป ใบนี้ให้เด่นบนสี่รองเก้ามาจะเป็นสี่สอง สี่หนึ่ง เก้าหนึ่ง เก้าสองนะครับ ส่วนชุดล่างจะเป็นเด่นหนึ่งรองหกครับ ชุดสองตัวก็จะเป็นศูนย์หนึ่ง เก้าหนึ่ง ศูนย์หก และก็เก้าหกครับ ต่อไปเป็นเจ็ดเซียนข้อมูลหลักสิบนะครับ ให้ศูนย์ หนึ่ง สอง สามมา แล้วก็หลักหน่วยก็เช่นเดียวกันนะครับ ศูนย์ หนึ่ง สอง สาม เป็นชุดเลขสวยทั้งนั้นนะครับ ต่อไปเป็นคลังเลขนะครับ ใบนี้ให้หลักร้อยมา สาม สี่ แปด เก้า หลักสิบให้ ศูนย์ เก้า แปด เจ็ด มา ส่วนหลักหน่วยก็จะเป็น หนึ่ง สอง สาม สี่ นะครับ ต่อไปครับเป็นนรวยนะครับ ใบนี้ให้เด่นศูนย์มา ชุดศูนย์ก็จะเป็น ศูนย์ หนึ่ง และก็ ศูนย์ หก ครับ เป็นชุดสองตัว ไปต่อไปครับ บัวหลวงนะครับ ให้เด่นหนึ่งมา ศูนย์ หนึ่ง และก็ เก้า หนึ่ง มาครับ ใบต่อไปครับใบนี้จะเป็นของลูกเทวดา ใบแรกนะครับให้เด่นศูนย์มาชุดสองตัวก็จะเป็นศูนย์ หนึ่งและศูนย์ สอง ใบต่อไปครับใบนี้จะเป็นราชาโชคนะครับให้เด่นเก้ามาครับ แล้วก็ใบต่อไปนะครับใบนี้จะเป็นบัวหลวงเช่นเดียวกันนะครับเป็นชุดล่างให้เด่นสี่มาครับชุดสองตัวก็จะเป็นสี่ สองและก็สี่ เจ็ดนะครับ ต่อไปเป็นทองคำนำโชคนะครับให้เด่นบนสี่มานะครับสี่ สองและสี่ เก้าส่วนล่างก็จะเป็นเด่นศูนย์นะครับศูนย์ หนึ่งและศูนย์ หกครับ ต่อไปครับเป็นลูกเทวดาใบนี้น่าจะเป็นเด่นล่างนะครับเด่นสอง ชุดสองตัวจะเป็นแปด สองและก็เก้า สอง ไปต่อไปครับจะเป็นเพชรนพเก้านะครับให้เด่นเก้า รองหนึ่งมาชุดสองตัวจะเป็นเก้า หนึ่ง เก้า สอง ศูนย์ หนึ่งแล้วก็เก้า หนึ่งนะครับ